จากกล้วยน้ำว้าธรรมดาในหมู่บ้านเล็กๆนะคะ สู่สินค้าส่งออกมูลค่ากว่าพันล้านบาท อะไรคือพลังที่ผลักดันให้ตำบลหนองตูม อำเภอกรงไกรลาดจังหวัดสุโขทัย กลายเป็นแหล่งแปรรูปกล้วยใหญ่ที่สุดของไทย แล้วก็ก้าวสู่ตลาดอาเซียนได้อย่างมั่นคง ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ตำบลหนองตูม อำเภอกงไกรราช จังหวัดสุโขทัย เป็นชุมชนเล็กๆ ซึ่งเดิมชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้มีอาชีพทำนาและรับจ้างก่อสร้างเป็นหลัก กำลังถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของไทย ในฐานะแหล่งแปรรูปกล้วยขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศ และกำลังก้าวสู่ตลาดอาเซียนอย่างภาคภูมิใจ ด้วยปริมาณการผลิตกล้วยแปรรูปกว่า หนึ่งหมื่น ตันต่อปี คิดเป็นเม็ดเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทหนองตูมจึงกลายเป็นหนึ่งในต้นแบบของการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากจากภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่อุตสาหกรรมแปรรูปอย่างแท้จริง ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จุดเปลี่ยนสำคัญของชาวหนองตูม เกิดขึ้นเมื่อชาวบ้านเริ่มปรับเปลี่ยนอาชีพจากการทำนาและรับจ้างก่อสร้าง มาสู่การแปรรูปกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยฉาบ กล้วยตาก และกล้วยอบเนย ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ ชาวบ้านจึงรวมกลุ่มก่อตั้งสหกรณ์แปรรูปกล้วยตำบลหนองตูมจำกัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกถึง สี่สิบเก้า คน พร้อมโรงเรือนแปรรูปขนาดใหญ่ ที่รองรับวัตถุดิบหลากหลายทั้งกล้วยน้ำว้า มันเทศ ฟักทอง และเผือก ภายในโรงเรือนมีห้องทอดกว่า สามสิบ ห้อง พร้อมกระทะทอด สองร้อยสี่สิบ ใบ
ก็คือหนึ่งเรามีกำลังการผลิต แล้วล่ะ จากที่สินค้าเราได้ขยายไป ไปขายทั่วประเทศ มัน แล้วก็ช่องทางการตลาดคือหน่วยงานของพัฒนาชุมชนของเกษตรจังหวัดเราก็จะพาพวกเราอ่ะไปออกงานออกร้านที่ Impact คืองานงานระดับประเทศก็สินค้าตัวนี้ก็อาจจะไปให้ ผู้ผู้บริโภคผู้บริโภคที่ จังหวัดต่างๆของประเทศไทยก็ได้รู้จักกันแล้ว ชาวต่างประเทศอาจจะเข้ามาเห็นว่าเห็นแล้วก็เขาเหมือนว่าตอนแรกก็จะเข้ามาผ่านบริษัทตอนหลังๆก็เขาจะถึงพวกเราเองเลย
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยของหนองตูมไม่ได้จำกัดเพียงตลาดภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังขยายตัวสู่ตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียน อย่างมาเลเซีย ลาว เมียนมา และอาเซียนบวกสาม อย่างจีน เกาหลีใต้ กล้วยหนองตูมจึงไม่ได้เป็นแค่ของฝากจากสุโขทัยอีกต่อไป แต่เป็นสินค้าส่งออกที่เริ่มมีบทบาทในตลาดอาเซียน ภายใต้ภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์เกษตรปลอดภัยคุณภาพสูง และเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนอย่างแท้จริง
คนที่ตำบลหนองตูมแทบจะไม่มีใครไปทำงานกรุงเทพก่อสร้างแล้วค่ะ เพราะที่บ้านนี่มันจะมีการปลูกกล้วยกันเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการตัดกล้วยมาปอก แล้วก็มาขายให้ผู้ประกอบการ เพราะผู้ประกอบการที่ตำบลหนองตูมนี่มีหลายเจ้ามากเลย ทั้งขายในประเทศและก็ต่างประเทศ เพราะว่าขั้นต้นที่เราเริ่มทำเลยเนี่ยนะคะ เรามีเงินทุนอยู่แค่ หกพัน บาท แล้วตอนนี้นี่เราเรามีบ้านมีรถมีคนงานเพิ่มอีกมากมายที่ว่าจะสามารถทำส่งออกได้ และคนในหมู่บ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนที่เขาไม่มีรถขี่จักรยานเขาก็มาขี่เป็นรถปิกอัพกันแล้วค่ะ ตัดกล้วยทำกล้วย ส่งกล้วย วิ่งส่งกล้วยเข้าโรงงานเข้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของคนในหมู่บ้านเรา เห็นทันทันตาเห็นค่ะ
หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้กล้วยหนองตูมสามารถก้าวไกลสู่ตลาดอาเซียนและเอเชียตะวันออกได้อย่างมั่นคง คือการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ทั้งในด้านองค์ความรู้ การพัฒนามาตรฐานสินค้า และสิทธิประโยชน์ทางการค้า โดยเฉพาะสิทธิภายใต้ความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ซึ่งช่วยลดต้นทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผลิตภัณฑ์ไทยในตลาดต่างประเทศ
โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของความรู้และในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือแพคเกจจิ้งนะคะก็ตรงนั้นก็คือเราก็นำมาพัฒนาแล้วก็ทางสำนักงานเนี่ยก็แนะนำในเรื่องของการส่งออกนะคะก็ ตอนนั้นพี่พรก็ส่งประกวด กับ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็มาแนะนำในส่วนของการส่งออกโดยที่ไม่เสียภาษีหรือการค้าตกลงเสรีนะคะคือ เอฟ ที เอ นะคะก็เราก็ได้ส่งออกแล้วเราก็ไม่ได้เสียภาษีตรงนั้นค่ะและหน่วยงานของภาคเกษตรนะคะก็แนะนำในส่วนของเกษตรพวกพืชเกษตรนะคะก็ให้เรา ทำโดยแบบ เป็นออร์แกนิกหรือว่ามีมาตรฐานของพืชเกษตรที่เรานำมาผลิตนะคะเพื่อที่สร้างมาตรฐานของสินค้าค่ะ
จากกล้วยพื้นบ้านสู่สินค้าส่งออก กล้วยหนองตูมคือแบบอย่างของความสำเร็จ จากพลังชุมชนและการสนับสนุนที่ถูกทาง วันนี้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจากสุโขทัย ได้ก้าวไกลสู่ตลาดอาเซียนอย่างภาคภูมิใจ พร้อมเดินหน้าสร้างชื่อให้กับประเทศไทยบนเวทีเศรษฐกิจภูมิภาคอย่างมั่นคง สหบดีอริยพลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ชลัมพลสนธิรายงาน